สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณิชยา แทนเทือกนะคะ รหัสนิสิต 6721853698 นะคะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องการให้กำลังใจผู้ป่วยโรคซึมเศร้านะคะ แล้วก็ปัญหาที่เคยพบเจอกับการใช้บริการนะคะ การให้ กำลังใจผู้ป่วยโรคซึมเศร้านะคะ คือถ้าตอนเนี้ยเธอรู้สึกว่าแบบเหนื่อยหรือว่าดาวน์อยู่นะคะ อยากให้แบบเธอรู้ว่าเธอไม่ได้อยู่คนเดียว บนโลกใบนี้ คือบนโลกใบนี้ยังมีคนใจดีอีกมากมายแบบไม่ว่าจะเจออะไรมาอะไรที่เลวร้ายแค่ไหนอะสิ่งที่อยากให้เธอโฟกัสมากที่สุดก็คือตัวเธอเองคือ เป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดแล้วเราเกิดมาคนเดียวเราอยู่คนเดียวได้ คือเราไม่จำเป็นต้องโฟกัสอย่างอื่นเอาแค่ตัวเองโอเคตัวเองไหว ถ้าแบบ มันหนักหนาเกินไปอะเราก็สามารถแบ่งเบาภาระความคิดมากของเราให้ ผู้ปกครองพ่อแม่พี่น้องที่สนิทหรือเพื่อนที่สนิทฟังก็ได้หรือว่าถ้าไม่มี นี่ค่ะ พร้อมรับฟังทุกคนจริงๆแล้วก็แบบขอให้แบบใจดีกับตัวเองมากๆไม่ต้องกดดันอะไรมากขนาดนั้นบางอย่างถ้ามันเหนื่อยก็คือพักบ้างถ้ามันยากก็คือแบบ ลองพูดกับใครสักคนบางครั้งการที่เราอยู่ตรงนี้เราอาจจะมีมุมมองกับปัญหาเนี้ย แค่นี้แต่ถ้าแบบเราลองพูดกับใครสักคนหนึ่งเขาอาจจะมีมุมมองที่มันเยอะกว่านั้นแล้วเขาอาจจะแบบ สร้าง หนทางใหม่ๆให้เราได้นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นปัญหาเกี่ยวกับการให้บริการนะคะซึ่ง ดิฉันคิดว่าทุกคนก็คงจะเคยแบบได้รับประสบการณ์ที่ไม่ดีเกี่ยวกับการใช้บริการนะคะไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารร้านค้าหรือแม้แต่แบบหน่วยงานราชการต่างๆนะคะเราอาจจะเจอกับพนักงานที่ไม่ใส่ใจตอบคำถามแล้วแบบขอไปทีแบบทำหน้าทำตา ไม่พอใจรำคาญเมื่อเราสอบถามไปนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะมันสะท้อนถึงปัญหาเรื่องมารยาทในการให้บริการที่พบได้ทั่วไปในสังคมของเรานะคะมารยาทที่ดีนะคะแบบในการให้บริการไม่ได้เป็นแค่หน้าที่แต่ว่ามันจะเป็นสิ่งที่ช่วยให้ผู้ใช้บริการเนี่ยได้รู้สึกดีๆนะคะแล้วก็จะทำให้ลูกค้าหรือผู้ใช้บริการเนี่ยอยากจะกลับมาใช้บริการอีกถ้าพนักงานใช่ไหมคะต้อนรับด้วย มีรอยยิ้มใส่ใจเรื่องเล็กๆน้อยๆแล้วก็มีความเคารพในตัวลูกค้าเนี่ย มันจะเปลี่ยนประสบการณ์ที่มาใช้บริการของลูกค้าที่แบบธรรมดาให้แบบกลายเป็นความประทับใจแล้วลูกค้าหรือผู้ใช้บริการก็อยากจะกลับมาใช้ อีกรอบแบบกลับมาใช้ซ้ำเรื่อยๆนะคะแบบ คือมันแน่นอนอยู่แล้วว่าพนักงานก็ต้องมีเหนื่อยล้ากันบ้างนะคะแบบเขาต้องเจอกับ ลูกค้าหลายๆรูปแบบในแต่ละวันนะคะแต่ว่าการมีมารยาทที่ดีอะค่ะแล้วก็การรู้จักควบคุมอารมณ์เนี่ยมันเป็น ระบบที่ทำให้การบริการลูกค้ามันดีขึ้นมากๆนะคะในฐานะลูกค้าเนี่ยเราก็ควรให้เกียรติแล้วก็ปฏิบัติต่อพนักงานเนี่ยอย่างเหมาะสมเพราะว่าการให้บริการที่ดีเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะแต่ว่ามันแบบเกิดจากความเข้าใจความเคารพซึ่งกันและกันถ้าเราทุกคนช่วยกันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้ให้บริการหรือผู้รับบริการเนี่ยสังคมของเราก็จะดีขึ้นแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ